สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับป๊อปคอร์นนะวันนี้ป๊อปคอร์นก็มาในเกม Candy Burst นะทุกคนเป็นเกมที่แบบว่าชอบเพราะว่า ความสดใสของเกมอะน่ารักฟุ้งฟิงมากน่ารักฟุ้งฟิงมากวันนี้เราก็มาในทุน 300 บาททุกคน300 บาทนะสำหรับใครที่ ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยเล่นเกมนี้เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูสำหรับคนงบน้อยทุนน้อยนะ โอเคไหม เดี๋ยวเราไปกันก่อนเลยที่ bet 5 บาท 10 หมุนนะ ไปเลยนะครับทุกคน bet 5 บาท 10 หมุน โอ้ทุกคนสวยอยู่นะ เขาไหลดีนะทุกคนใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะจะบอกว่าไหลดีมาก สวยมากแต่ละดอก ทุกคนเห็นปะเวลาเขาแตกอ่ะอันนี้คือ bet 5 บาทนะ อันนี้คือ bet 5 บาทแตกไป100 กว่าบาท แตกทีละอย่างนี้เลย แตกทีละอย่างนี้อย่างนี้ไปเลย ชอบพื้นหลังเขาน่ารักมาก มันหวานหวานดีอะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะทุกคนอยากจะมาลอง มาเล่นให้ดูแล้วอันนี้กดไปแค่2ทีนะแตก2ดอก แตก2ดอกดอกละ100 กว่าบาททุน300นะคะทุกคนอันนี้คือทุน300 บาทเท่านั้นเอง มันจะมีโบนัสเกมที่มันคูณ10อ่ะทุกคนอันนี้คือ แบบ ซอฟๆคือคูณ2แต่ถ้ามันคูณ10ก็คือแตกระเบิดระเบ้อมากนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะคูณ10กันหรือเปล่า เราจะคูณ10กันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ เผื่อได้คูณ10นะทุกคนเผื่อได้คูณ10อันนี้กดไปแค่2ทีนะแตกไปแล้วเท่าไหร่ 200-300 แม่ คำเตือนนะคะก็เหมือนเดิมเลยนะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะคะ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยแต่ว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นเคยลองอยากจะลองก็ตามป๊อปคอร์นได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะคลิกคลิกคลิกมาได้เลยเขามีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีเยอะแยะมากมาย ไก่กองเข้ามารับชมกันได้นะคะ เดี๋ยวหมุดอันนี้ก็เดี๋ยวเพิ่ม bet ให้นะเดี๋ยวหมุด10หมุนนี่ก็จะเพิ่ม bet ให้โอเคไหม โอเคไหม อันนี้เอาเกมที่แบบทุกคน ดูป๊อปคอร์นมากที่สุดเอาเกมมาเล่นให้ดูใหม่ ทุกคน3นาทีแล้วหมุนไป5หมุนอะ เกินไปปะ เหมือนเกมอันนั้นเลยอะเกมใหม่อะทุกคนเกมใหม่ของ PG อะ ปาร์ตี้สุดร้อนแรงสุดเหวี่ยงสุดร้อนแรงที่ป๊อปคอนชอบเล่นอะ ไหลดีเหมือนกันนะทุกคน ไหลดีเหมือนกันเลยดูดิ เขาไหลดีมาก เอาจริง ไหลดีมาก เออดูดิ5หมุนเอาจริงเพิ่ง5หมุน เพิ่ง5หมุนเดี๋ยว ลองเทอร์โบ มันจะเร็วกว่ากันปะ ลองกดเทอร์โบ โอ้326 บาท bet 5 บาทนะทุกคน อันนี้คือ bet 5 บาท30สัก10หมุนละกันอะ โอ้โหแต่ละดอก อือหือ เรายังไม่ได้คูณ10นะคนเรายังไม่ได้คูณ10แต่ก็แตกมาจุกแล้วนะ อันนี้คือยังไม่ได้คูณ10เลยนะ อยากได้คูณ10มั่งอะ ดูดิ ดูการไหลของเขาดิ ขอคูณ10ได้หรือเปล่าโอ้โหทุกคนเขาแตกจุกนะ เขาแตกจุกมาก เออ ใครยังไม่เคยเล่นนะทุกคนต้องตามเรานะเกมเนี้ยโอเคปะ ต้องตามเรานะดูดิ ต้องตามแล้วนะ ดูดิอันนี้คือ bet 30อันนี้คือ bet 30อืม bet 30พุ่งหมุนไปแค่3หมุนน่ะทุกคน หมุนไปแค่3หมุนเอง เลเวอร์ เลเวอร์แคนดี้แคนดี้เลเวอร์ไปแล้วเลเวอร์มาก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  โอ้โหดูเขาแตกดีทุกคนแต่เรายังไม่เข้า scatter สักครั้งเลยนะ เรายังไม่เข้า scatter สักครั้งเลยนะ มาเถอะ พี่หมีไม่มาทุกคน พี่หมีไม่มา ไหนๆก็ 2,000 ละขอกดเอง ขอกดเองเบ็ดร้อยละกัน เผื่อมันแตก สไตล์การเล่นแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นป๊อปคอร์นก็จะเป็นการแบบค่อยๆค่อยๆเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆ โอ้โห เมื่อกี้สวยมาก ขอหมื่นก็พอนะวันนี้ ขอหมื่นก็พอ โอ้โห สวยครับ สวย โอ้โห รับไปอีก 3,000 บาท โอเค คูณ10บ้างเหอะ คูณ10ต้องมาแล้วนะทุกคน คูณ2อีกแล้ว แต่ไหลก็คือไหลดี ไม่ต้องเข้า scatter ก็คือแตกนอกปัง โอเคป้าแตกนอกปังนะทุกคน ยังไงก็ใครที่อยากจะตามก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ต้อง พอเท่านี้ก่อนนะทุกคนแตกหมื่นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูนะคะ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูคอมเมนต์ได้ อยากเล่นเกมอะไรป๊อปคอร์นก็มาอัปเดตคลิปทุกวันนะเวลา 2-3 คลิปนะคน ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วย จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แตกหมื่นไปแล้วไม่ที่เรียบร้อย <laughs> ดูดิ ทุกคนว่าจะไปแล้วแต่ครั้งนี้ ไม่ได้ไปสักที ดูดิ เขาไหลแบบ ไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุด ครั้งเดียวนะแม่ กดเบ็ดร้อยแค่ครั้งเดียว ขนาดยังไม่คูณ10นะเอาจริง เนี่ยคือแบบ กล่าวลาทุกคนไปแล้ว ก็คือกล่าวลาทุกคนไปแล้ว 6,800 แตกมาอีกจุกๆ ทุกคนสำหรับวันนี้ขอพอเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมหน้ากันเลยดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ